สวัสดีค่ะโอ้ยเฮียเยอรมนีเหรอ
ค่ะ
คนไทยเหรอ
<laughs>
จริงเปล่า
ใช่
คือหน้าเหมือนคนไทยก็เลยอุทานว่า ว่าว่าว่าเยอรมนีเพราะว่าเห็นธง
อ๋อหนูอยู่เยอรมัน
ทำไมล่ะไปทำอะไรเยอรมัน
<laughs> หนูมาเรียน
อายุเท่าไหร่คะตอนเนี้ยอุ้ยกระตุกจะหลุดไปเนี่ย
อายุสิบหกค่ะ
อายุสิบหกหรอ ว้าวว่างไหมมาคุยกันไหมอยากได้แบบรู้จักบ้างเลยอะ
อ่าคุยคุยหนูว่าหนูเหงามากเลย
ว้าว จริงเหรอเหงามากเลยเหรอแสดงว่าอุ้ย
เอ้าไม่ไม่ไม่มากไม่มากไม่มาก
แสดงว่าน้องมาเจอถูกคนนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้องจะหายเหงาทันทีเลยค่ะ เพราะว่าพี่เป็นสาย
อ๋อค่ะ
entertain ค่ะ สิบหกหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
โทษนะแป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อนว่าเยอรมนีเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโลกโอ้อยู่ โซนนู้นเลยเหรอคะเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเลยเหรอคะ
<laughs>
อยู่ยุโรปฝรั่งเศสนั่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวไปเรียน ทำไมไปเรียนไกลจังล่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรจะเรียกถูก
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์สิบหกถูกไหม
ใช่
อ่าที่นู้นคงไม่มีแบบมทรงมสี่อะไรอย่างงี้ถูกไหม
ไม่มีมันจะเป็นแบบ
ไม่ เป็นระดับ
แต่มันก็คล้ายๆกันแหละมันก็คล้าย
อ่าอ่าอ่า
ๆใช่ค่ะ
พี่ชื่อ พี่ชื่อเวฟนะคะพี่ชื่อเวฟ
อ้าวชื่ออะไรนะ
เวฟ
เบฟอ๋อเบฟ
เวฟที่แปลว่าคลื่นนะคะนน้องเมย์ใช่น้องเมย์พี่อายุสิบเก้านะอยู่ปีหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ตอนนี้พี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่ประเทศไทยนะคะไม่บอกก็คงรู้เนาะ
โอเค <laughs>
ใช่แต่พิกัดของเราอ่ะมันขึ้นที่เยอรมนี
อ๋อ
เออแต่ว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่คือเห็นเห็นหน้าแว็บแรกเป็นคนไทยแต่ตาเหลือบไปเห็นประเทศมันบอกว่ามาจากเยอรมนีก็เลยอุทานประโยคแรกไม่รู้ได้ยินทันไหม
อ๋อ
ใช่ว้าวพี่ได้เจอคนเยอรมนีอีกแล้วดีใจมากเลย
อ๋อเหรอพี่พี่เคยเอ้ยพี่เจอด้วยเหรอ
พี่ไม่เคยค่ะหมายถึงว่าปกติพี่คุยกับคนในเนี้ยพี่เจอจีนมาแล้วหนึ่งจีน
อ๋อ
แล้วก็ เบลเยียมอยู่ยุโรปเหมือนน้องเลย แล้วก็เพิ่งเจอน้องเมย์เยอรมนีค่ะ แล้วพี่แบบรู้สึก
อ๋อ
happy มากเลยนะเวลาได้เจอคนที่แบบอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเรียกว่าแชร์แชร์มุมมองว้าว
<laughs>
ชอบเลยใช่ไหมคะเงาเงาเนี่ยพี่ชวนคุยเก่งมากนะคะ
อ๋อชอบชอบเลยชอบเลย
อ่าอันนี้คือแสงจากพระอาทิตย์ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ว้าวตอนนู้นกี่ตอนนู้นเฮียอะไรล่ะตอนนี้กี่โมงคะที่นู่น
เนี่ย ตอน เอ่มสิบห้า โมงเอ้ยบ่ายบ่ายสิบห้าค่ะ
บ่ายสามบ่ายสามของของพี่สองทุ่มแล้วค่ะ
<laughs>
ว้าวน้องเมย์น้องเมย์ก่อนอื่นนะก่อนที่จะแบบ talking together พี่อัดคลิปอยู่นะคะ พี่อยากคุยกับน้องเมย์แล้วเอาไปลงหน้าช่องค่ะได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้ได้
ได้นะคะน้องเมย์ว้าวเลิศมากค่ะเย
เออหนูข้อช่องพี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเย้
อ๋อ
พี่มีสาวเยอรมนีไปลงอีกแล้ว <laughs> เลิศค่ะสนใจเปิดวาร์ปไหมคะขอส่องก่อนเลยก่อนที่เราจะแบบเริ่มคุยกัน
พี่พี่ช่อง TikTok TikTok เอ้ยเอ่อเอ่อ
YouTube หรือ TikTok
YouTube หรือ TikTok ค่ะ
YouTube ค่ะ
อ๋อ
เนม
น้องสนใจเปิดวาร์ปให้พี่ก่อนไหมคะอ่าได้ค่ะพพิมพ์พิมพ์มาได้ไหมคะพิมพ์มา
โอ้โห อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้
อ่าอ่าอันนี้อันอันนี้เราอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับคนอื่นปะ
อยู่ตอนตอนนี้หนูอยู่กับเพื่อนค่ะ
เพื่อนอยู่ในห้องนี้เหรอ
มันเป็นห้องนั่งเล่น
แล้วห้องนั่งเล่นค่ะ
พี่รู้สึกพี่ได้ยินเสียงสะท้อนเสียงหนูหรือว่าเสียงเพื่อน
อ๋อเสียงเสียงเพื่อนค่ะเสียงเพื่อน
อ๋อเพื่อนอยู่นี่ข้างๆแล้วเพื่อนก็คนไทยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอดูหน้าหน่อยค่ะเพื่อนอาจจะไม่สะดวกโอ้ว้าวว้าวสาวเยอรมนีเข้าใจพี่เข้าใจคือแบบถึงจะสิบหกอ่ะที่นู่นก็จะแบบเรียกว่าเป็นสายฝออะไรอย่างนี้ก็เลยจะเลิศเลิศหน่อย
อืม ฝาบ้านหรือเปล่าขอฝาบ้าน
อะไรนะ
ก็ค่ะ
ขอฝาบ้าน
บ้าบอฝาบ้านอะไรนี่พี่เจอ secret ตั้งแต่หัววันเลยอะเนี่ย <laughs> ว้าวน่ารักมากค่ะมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์อีกเครื่องไหมรับฟอร์พี่ได้ไหม
อ๋อรับได้ค่ะรับได้รับได้
คุณเวฟครับอันนี้เพื่อนเหรอคะเพื่อนคนคนข้างๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่เหรอคะเพื่อนค่ะน้องเพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอย
พลอย
ใช
ครับ
่
น้องพลอยน้องพลอยไม่อยากมาคุยกับพี่ด้วยเหรอพี่ก็แค่สตรีมเมอร์หน้าใหม่เอง
หนู ไม่ใช่หนูไม่ใช่คนคุยขนาดนั้น
ไม่ใช่คนคุยขนาดนั้นแต่พี่คุยเก่งค่ะ
อ๋อหนูหนูหนูรู้แล้วว่าพี่คุยเก่งเพราะปกติหนูไม่คุยนะ
น้องพลอยน้องพลอยสนใจเปิดวาร์ปด้วยคนไหมคะ
หนูหนูหนูเป็นคนที่แบบ
เปิดวาร์ปเหรอเออไม่เป็นไรค่ะหนูอาย
โอเค ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะวันวันนี้ขอคุยกับน้องเมย์ละกันค่ะน้องเมย์ว้าวน้องเมย์
ได้ ค่ะ
เลิศมากเลยค่ะเราไปเรียนที่เยอรมนีเนี่ยนานยังคะ
ประมาณห้าปีจะหกปีแล้วค่ะ
ห้าปีจะหกปีเดี๋ยวนะตอนนี้หนูสิบหกแสดงว่าหนูไปตั้งแต่สิบขวบเหรอ
ใช่
Why
เอิมแม่หนูมาแต่งเอ้ยแม่หนูแต่งงานใหม่แล้วทีนี้เออพ่อพ่อเลี้ยงก็บอกว่าอยากให้หนูมาเออมาเรียนที่นี่แล้วหนูก็เลยมา
อ๋อ อ๋อก็คือคุณแม่เป็นคนไทยแล้วก็คุณพ่อเป็นคุณพ่อตอนเนี้ยคุณพ่อเลี้ยงอ่ะเป็นคนเยอรมนี
ใช่ ใช่
อ๋อน้องก็เลย move มาที่นี่เลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนมาอยู่ถาวรเลยดีอย่างเงี้ยหรือมีแผนจะกลับไปประเทศไทยปะ
ใช่ค่ะ หนูตอนนี้หนูไม่รู้อะแต่ว่าหนูก็แบบไปแบบถ้าเกิดแบบ เออยังไงอะแบบปิดเทอมอะไรอย่างนี้หนูก็จะแบบจะบินไปเออพักร้อนที่ไทยบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อชิวๆอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่
ว้าวโคตรเท่บินไปพักร้อนที่ไทยเอาโคตรเท่เลย <laughs> ว้าวเลิศค่ะเลิศมากเลยค่ะอ่ะแล้วทำไมน้องพลอยถึงมาอยู่ด้วยล่ะ
หนูแค่มามาเออมาเล่นที่บ้านพลอยแป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะคือเรารู้จักกันที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ใช่รู้จักกันที่โรงเรียน
โรงเรียนนี่ก็มันก็เป็นโรงเรียนต่างชาติทั่วไปใช่ไหมแต่ว่ามีหลายๆประเทศมาเรียนด้วยกัน
ใช่
อ๋อแล้วก็เจอน้องพลอยที่โรงเรียนน้องพลอยก็วาร์ปมาอยู่เยอรมนีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนเนี้ยน้องเมย์อะมาเล่นบ้านน้องพลอย
ใช่
เลิศมากเลยค่ะมาถูกวันมากน้องมาถูกวันมากนะคะเนี่ย
แน่นอน
น้องมาถูกวันมากเลยนะคะ ว้าวแสดงว่าปกติไม่ได้เล่นบ่อยใช่ไหมคะโอมิเนี่ย
อืม
ไม่ไม่บ่อยอะค่ะหนูเพิ่งโหลดมาเลยอะ
วันนี้เลยเหรอ
อืม
อืมไม่ไม่ไม่เอิมประมาณ
เอาง่ายๆคือเราเล่นมาประมาณสามครั้งแล้ว
เออใช่หนูเล่นมาประมาณสามครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่สามหรือสี่
อ๋อครั้งครั้งที่สาม
รอบนี้ เนี่ย
เลิศมาก นี่คือ secret ของแท้ของแท้เลย
ของแท้
สิบหกนะคะว้าวเหมาะกับสาวเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีเด็กเมกาอะไรอย่างนั้นเลิศมากค่ะเลิศมากเลยค่ะ
ประมาณนี้
ว้าวเลิศมากเลยค่ะอ่ะพี่ทิ้งชื่อช่องไว้ให้นะคะอ่า
โอเค
ลองไปส่องดูได้นะคะตอนนี้ไลฟ์อยู่ค่ะแชทคือฮึกเหิมค่ะบอกว่าน่ารักมากสวยเวอร์
เอ้ยขอบคุณจ้า
ใช่ใช่น่ารักมากเลยค่ะน้องเมย์ ว้าวสุดยอดเลย
ติดตามแล้วพี่ติดตามแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้เจอคนไทยที่ไปอยู่เยอรมนีอีกแล้วอีกหนึ่งประเทศที่พี่มีคนรู้จักวันนี้เรารู้จักกันยังคะน้องเมย์
รู้จักกันแล้วค่ะ
วันไหนถ้าเกิดน้องเมย์ยังอยู่ที่นู่นถ้าพี่ได้มีโอกาสนะคะไม่รู้ชาติไหนพี่บินไปที่นู่นน้องเมย์พาพี่เที่ยวนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวหนูพาเที่ยวเลย
อาจจะพี่อาจจะสี่สิบน้องอาจจะสามสิบแล้ว <laughs> ว้าวเลิศมากค่ะว้าวน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากเลยอะ
ที่นี่มีรถเข็น ที่นี่มีรถเข็น
ที่นี่มีรถเข็นพี่
อะไรนะ
ที่นี่มีรถเข็นหนูเข็นพี่ได้ทั่วประเทศเลย
<laughs> โอ้เป็นเกียรติมากเลยค่ะยังอุตส่าห์พาพี่เที่ยวแล้วยังเข็นพี่อีกเป็นเกียรติมากค่ะ
ฝากกดไลค์โพสต์นี้ได้ไหมคะพอเรียนพอดีเรียนจบแล้วแบบอยากได้ไลค์อะไรอย่างนี้
อันอันอันนี้ ไอ จี ใครคะ
ไอจีหนูค่ะ
เอาจีเพื่อน
ไอ จี เพื่อนน้องพลอยก็พิมพ์มาเลยค่ะ <laughs> น้องพลอยพิมพ์มาน่ารักมากค่ะน้องพลอยเลิศมากเลยผู้ติดตามพันหนึ่งแน่ไม่ธรรมดาเนี่ย
สแปมค่ะใจเย็น
สแปม
ใช่หนูโดนสแปม
พี่เอาพี่เอาให้คนดูพี่ดูได้ไหมคะ story highlight
ขอบคุณค่ะ
สวยนะคะเนี่ยโอ้ว้าวยังไม่เห็นตอนถอยโอ้ว้าวหุ่นดีนะคะเนี่ย
ไม่อยากแนว
โอ้ว้าวอันนี้ สายฝ่อละค่ะอ่า <laughs> สวยเลยค่ะสวยเลิศสะสะเชิดเลยค่ะโอ้ยว่าจะถามอยู่เราเห็นลง story ไปเที่ยวกันสองคนมีเพื่อนเอ่อเจอที่นู่นบ้างไหมนอกจากคนไทยอ่ะ
มีหนูมีค่ะหนูมี
หนู
มีแล้วน้องเมย์ไม่มีหรอคะ
ไม่หนูมีแค่แค่ที่โรงเรียนอะ
ใช่ใช่
แบบปกติอยู่กันสองคน
อ๋อแล้วแบบเราไม่ make friend กับคนพื้นที่บ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยแบบยังไงมันก็เป็นบางทีมันก็ introvert บางทีมันก็ extrovert อะหนูแบบเป็นคนที่เข้ากับคนได้แบบไม่รู้อะหนูไม่ค่อยสื่อสารอะไม่ค่อยชอบสื่อสาร
โอ้ ได้หมดถ้าสดชื่นนี่ขนาดไม่ค่อยสื่อสารนะคะแต่คุยกับพี่ก็เพลินเลย อ่ะ Do you have a boyfriend?
No. <laughs>
Yes, I have.
ว้าว
มี
ว้าว น้องพลอย ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วค่ะน้องพลอยไม่ต้องออกกล้องนะคะ พี่ไม่คุยกับคนมีแฟนแล้วค่ะ ยอกค่ะยอกยอกยอกนะคะแล้วน้องพลอยน้องพลอย น้องพลอยมีแฟน คนคนคนประเทศอะไรคะน้องพลอย
แต่หนูเป็นคนไทยค่ะหนูชอบหนูชอบคนไทย
เราชอบคนไทย
อ๋อแฟนน้องเป็นคนไทย
ค่ะ
อ่ะงั้นพี่สัมภาษณ์น้องพลอยคร่าวๆพอแล้ว
โอ้โห
น้องพลอยมาอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว
เท่าเมย์เลยค่ะ
เท่ากัน
แล้วเดี๋ยวนะน้องพลอยแฟนน้องพลอยนี่คือคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งปีพอดีเลยค่ะ
หนึ่งปีแล้วเราอยู่ที่เบลยีไอเยอรมนีมา
<laughs> เบลไม่
เยอรมนีมาห้าหกห้าหกปีแล้วแล้วเราไปเจอคนไทยได้ไงฮะหรือว่าแวะไปเที่ยว
ไม่ค่ะเขาเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนแฟนเก่าหนูที่แฟนแฟนเก่าหนูนอกใจหนูแล้วเขาเป็นเพื่อนของแฟนเก่าพอแฟนเก่าเขานอกใจหนูเอ้ยไม่สิฉันจะอธิบายยังไงอะอะโซอ่ะอย่างนี้นะคือว่าหนูเคยมีหนูมีแฟนอยู่คนนึงแล้วแฟนคนนั้นเขานอกใจหนูแล้วเขาอ่ะเป็นเพื่อนของคนนั้นเขาอ่ะมาปลอบใจหนูแล้วจู่ๆเราก็อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นเราก็เลยแบบ <laughs> เราก็เลยแบบนั่นแหละเคมีเข้ากัน
ไอเฮียเนี่ยอาหวัง <laughs> ก็เลยไปปลอบใจ หุยต้องดูดีๆหน่อยนะคะน้องพลอยอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบยุยงให้ให้อะไรกันนะคะแค่แค่จะบอกว่าให้ดูดีๆหน่อยเพราะว่าเพื่อนกันถูกไหมผู้ชายสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนสนิทกัน
เออเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วแบบคนเนี้ยเคยเป็นแฟนน้องพลอยแต่เป็นแฟนเก่าไง
เป็นสนิท
อ่า
เออแล้วคนเนี้ยก็มาแบบมาคบกับน้องพลอยต่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือว่าคือว่าเพื่อนเขาที่เป็นแฟนหนูคนที่เป็นแฟนเก่าหนูอ่ะเขาอ่ะนอกใจหนูแล้วเขาพูดอ่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้นี่นอกใจ
ใช่
อ๋อคนนี้ก็เลยมาปอบ
ใช่ ไม่ใช่ปอบเขาบอกเขาเดินมาว่าเขาบอกเออไม่ใช่เด็กเขาบอกว่าเออขอโทษนะที่ว่าเพื่อนเขาไปทำอย่างนั้นแล้วตอนนั้นหนูอยู่คนเดียวหนูแบบอืมอืม lonely อ่ะแบบ so lonely แล้วเขาก็เลยแบบเออชวนแบบไปเล่นเกมด้วยแล้วก็เลยได้อยู่เล่นเกมด้วยกันบ่อยๆอะไร
แล้วไปเจอกันได้ยังไงอ่ะน้องบอกว่าน้องอยู่ที่นี่นานแล้วอ่ะ
ไม่ถึงเจอกันชีวิตจริงนะเหรอ
เออหรือว่าไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอค่ะหนูไม่รีบเจอใครหนูชอบคุยนานๆแล้วค่อยเจอ
อ๋อแสดงว่าไอคนเนี้ยทักแชทน้องมาเหรอ
อือหือ
อาหวังนะคะพี่เป็นผู้ชายพี่ดูออกค่ะ
<laughs>
มันเป็นอาหวังนะคะระวังด้วยดูดีๆดูดีๆก็ลองแบบลองศึกษานิสัยกันไปละกันพี่ไม่พี่ไม่ใช่คนในพี่ไม่ตัดสินนะคะอ่ะน้องเมย์ดีกว่าค่ะน้องพลอย
ไม่หรอก
<laughs> น้องเมย์ แล้วน้องเมย์เนี่ยเหรอคะสเต็กนี่คนไทยหรือว่าคนเยอรมนีคะ
คนไทยค่ะ
คนไทยเหมือนกันคนเยอรมนีนี่ไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมนิสัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเนาะคนเยอรมนีนี่เขาแบบบูลลี่ไหมคะอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คนเยอรมันไม่บูลลี่แต่ว่าเป็นคนอพยพ
ไม่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่บูลลี่พี่ขอรบกวนได้ไหมคะถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคือคราวที่แล้วอ่ะพี่เจอน้องที่อยู่เบลเยียมแล้วพี่ก็เลยแบบอยากเห็นวิวรอบๆอ่ะหน้าบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ฟังข้างนอก สร้างอยู่อะ
มันมันมันอันนี้อยู่อ่ะอ่ะ
มันมันก่อสร้างแต่เดี๋ยวหนูให้ดูตรงนี้ได้
เลิศค่ะ <laughs> เลิศมากพี่ได้เห็นวิวเบลไอยเบลเยอรมนี โอ้ว้าว โอ้ว้า
เนี่ย อะตอนนี้มันเช้าอยู่อะ
ว อ่า
เช้าเหรอ
เอ้ยเอิมบะ
โอ้ว้าวเลิศมากค่ะ ว้าวหลังบ้านเป็นแบบอย่างนี้เลยเหรอ
มันเขียว ใช่
อันนี้เป็นบ้านหรือว่าเป็นหอพักหรือว่าเป็นอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ เลิศมากเลยค่ะน้องน้องอยู่เมืองอะไรกันเหรอ
อ๋ออยู่อยู่เบอร์ลิน
เฮ้ยมันขึ้นนะเนี่ยมันทำไมมันถึงทำไมมันถึงขึ้นล่ะอ๋อมันใหญ่เหรอเบอร์ลินเนี่ยว้า
เห็นไหม เบอร์ลินมันเป็นเอ่ม มันพูดอะไรอะแบบ Hauptstadt อะไอ้เพื่อนพลอย
เหมือนบ้างของ
เออเหมือนเหมือนบางกอกเหมือนเออมัน เหมือนกรุงเทพอะ
อ๋อมันเป็น main เหรอมันเป็นเหมือนเมืองหลวงอะไรอย่างนี้เหรอ
ฮะ
อ๋อใช่ใช่เมนเมนถูกแล้วเมน
อ๋ออ๋อ
ได้ไปเที่ยวประเทศรอบข้างมาบ้างยังคะ
ใช่ ยังค่ะ
ยังแล้วอยู่มาห้าหกปีไม่ได้ไปเลยเหรอคะ
ไม่เพราะส่วนมากผมจะกลับไทยอะ
อ๋อสมมติจะไปไทยมากกว่าแล้วก็เที่ยวอยู่ในเยอรมนีถูกไหม
ใช่ค่ะ
ว้าวเลิศเลยค่ะเลิศเลยค่ะ <laughs> ว้าวเป็นเกียรติมากเลยค่ะน้องเมย์พี่แหกปากมากไปหรือเปล่าเหรอคะ
เอาไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
ไม่เนาะคนไทยด้วยกันอาจจะอาจจะชินกันแล้ว <laughs> ว้าวทำไมน้องเมย์ไม่ทักชุดพี่ล่ะ
โดยโดย อ๋ออ๋อหนูหนูชอบชุดพี่มากชุดชุดพี่มากเลย
คาวาอิ
คาวาอีค่ะน้องพลอย ธรรมดาค่ะน่ารักเหมือนน้องเมย์กับน้องพลอยเลยค่ะ เออ <laughs> ว้าวน้องเมย์นี่เป็นคนน่ารักน่ารักเรียบร้อยถูกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นี่คือน่ารักแต่ไม่เรียบร้อยเหรอคะ
เอาไม่
มันมันหน้าตาน่ารักแต่นิสัยมันไม่เรียบร้อยอะ
ว้าวแต่พี่กำลังแบบพี่กำลังแบบมองว่าน้องน้องเมย์เนี่ยเป็นคนน่ารักแต่น้องพลอยเนี่ยน่าจะแซบเอาการนะคะ
กูให้เขาดูรูปอันนั้นดิปะ
อันไหนอ่ะ
ที่มึงใส่กระโปรงไปงาน
อ๋อ
เออ
อ่ามีความลับเล็กๆน้อย
มัน
ไม่ลงหรอกแล้วแบบนี้หนูไม่ลง
ไม่ลึก
ๆว้าวน่ารักมากเลยค่ะเหมือนพอพอไปอยู่นู่นแล้วดูไม่ใช่แบบคือถ้าเทียบถ้าถ้าเทียบวุฒิประเทศไทยอ่ะสิบหกก็คือมสี่ แต่พอไปอยู่นู่นแล้วอ่ะมันเหมือนไม่ใช่เด็กมสี่อ่ะเป็นเหมือนแบบมปลายแล้วอะไรเงี้ยที่แบบมหาลัยเลยเนาะแบบพอไปอยู่นู่นอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเป็นลุคแบบเรียกว่าอะไรอะสภาพแวดล้อมใช่ปะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าปรับตัวตาม
ใช่ ใช่
เออเนาะ เลิศมากเลยค่ะเป็นสาวมากเลยนะ
เนี่ยตัวอันเนี้ยคือมันด้วยซ้ำอันเนี้ยหนู
อ๋อ อ๋ออ๋ออันไหนอันซ้ายหรืออันขวา
อันเนี้ยหนูอันเนี้ยไอเมย์เนี่ยไอเมย์
อ๋อเออ <laughs> อันนี้ก็กำลังสวยกำลังงามไงกำลังสวยกำลังงาม <laughs> ว้าว
จับกันเลยด้วยซ้
ว้าวว้าว
อย่า
เราเราสองคนเนี่ยมารู้จักกันที่โรงเรียนแสดงว่าก็รู้จักกันมาห้าหกปีแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออใช่สองปี
ำสองปี
อ๋อเอ้ยดูสนิทกันมากเลยเนาะ <laughs> ก็เห็นจากสตรง story ที่ไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เออค่ะ
ใช่
ก็ก็ผิด
อ๋ออ๋อแสดงว่าคือเราก็มานานแล้วใช่ไหมเราก็ย้ายโรงเรียนมาแล้วสองรอบปะใช่ไหมเพราะว่าเหมือนขึ้นชั้นข้ามข้ามอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ชั้นใหม่ก็เลยย้ายไปโรงเรียนอื่น้
โอ ว้าวเลิศมากเลยค่ะ
ตอนนี้กูทิ้งมึงแล้วไปโรงเรียนอื่นเหรอ
ใช่นี่ทิ้งหนูเลยไหม
หนูเรียนจบแล้ว
อ๋อเหรอไม่ได้เรียนด้วยกันแล้วเหรอ
เรียนจบ ไม่ค่ะคือแบบเอ่มหนูใช่ปะที่ที่ไทยตอนแรกอะหนูเรียนอยู่ปปห้าแล้วทีนี้กินมาที่เยอรมันหนูก็แบบเรียนปห้าอีกครั้งแต่ว่าคือหนูยังไม่ได้ภาษาอะไรเลยแล้วเขาแบบคุณครูก็บอกว่าแบบมันเอ่มเร็ว
อ่า อ่า
อ๋อ
เกินไปเร็วเกินไปที่หนูจะแบบ
เลื่อนชั้น
ไป ใช่เลื่อนชั้นแล้วเขาก็เลยให้หนูกลับไปเรียนปสามเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้ว จากจากปห้าอยู่ปสามหนูก็เลยต้องเรียนใหม่แล้วคือมันก็เลยแบบไปไปไกลกว่าหนูอะ
อ๋อน้องพลอยก็เลยจบแล้วแต่อายุเท่ากันถูกไหม
ใช่ ไม่ไอ้หนูนี่แก่กว่าหนูหนึ่งปี
อ๋อน้องพลอยสิบเจ็ดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อว้าว <laughs> โอ้ว้าวน้องพลอยแหม่น้องพลอยไม่น่ารีบมีแฟนเลยนะคะ
<laughs>
ก็ก็ก็ตอนก็ตอนไม่มีแฟนมันไม่เห็นมีใครเข้ามา
โอ้โห พูดอย่างงี้ พูดอย่างงี้ลดเอวโชว์ไปที
เอาไปลง
ให้น้องๆเลยค่ะ
story นะ
ให้น้องๆเลยค่ะ <laughs> แท็ก ไอ จี มาได้นะคะ แท็ก ไอ จี มาได้นะคะ สุดยอดมากน้องเมย์กับน้องพลอยมีอะไร talking with me อีกไหม
พี่สูงเท่าไหร่คะแค่อยากรู้ส่วนตัวเฉยดูสูงมากเลยอะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดพอจะเป็นสเปคน้องพลอยได้ไหมคะ
สูงเท่าแฟนเก่าหนูเลย
<laughs> น้องพลอยอย่าไปพูดถึงมันเลย คนนอกใจอ่ะ มาทำปกคลิปกัน มาทำปกคลิปกัน มาทำปกคลิปกันมา
โอเคได้ได้ได้
เออ
มา น้องพลอยจะเข้าเฟรมไหมคะ
เอาดิ
เข้ามาสิเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้า
พี่พี่จะได้ตั้งชื่อคลิปถูกค่ะ ว่าจะเป็นน้องเมย์หรือน้องพลอยคะสรุป อ่า
เอ่ม
<laughs> มาถ้าจะถ้าถ้าจะเข้าเฟรมมาเข้ามาเลยค่ะ
เลยนานยังไม่ได้ล้างเลย
<laughs> อ่ะโอเคค่ะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นน้องเมย์นะคะ อ่ะค้างไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ไปแคปนะคะ ค้างไว้นะคะ น่ารักมากค่ะ
โอเค
<laughs> ค้างไว้นะคะ ห้ามหลุดขำนะคะ ห้ามหลุดขำนะคะ
เข้าไปแล้ว
ค้างไว้ก่อนค่ะ ต้องค้างไว้ก่อนค่ะ
เข้าไปแล้ว
เลิศมากค่ะ ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ น้องดูไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับคนก่อนๆหน้าที่พี่เจอมาเขาจะแบบทะลุปุโป่งเลยเจอหน้าของพี่ไป แล้วเราจะกลับไทยมาเมื่อไหร่
หมดแล้ว
แล้วกลับไทยมาเนี่ย มาจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดเลยค่ะไปเยี่ยมตากับยาย
ที่จริงจริงหนูต้องกลับปีนี้พี่จริงหนูต้องบินกลับจากไทยวันนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าหนูไม่ได้กลับ
อ๋อ ทำไมล่ะคะน้องพลอย
เออเพราะหนูเรียนจบแล้วมันเหนื่อยหนูก็เลยแบบอยากอยู่บ้านเฉยๆเพราะว่านั่งเครื่องบินมันอึดอัด
อ๋อ เพิ่งจบถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดีค่ะ ดีแล้วค่ะ อ๋อ พักร้อนนี่ก็คืออยู่จังหวัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราเป็นคนเหนือเหรอ ถิ่นกำเนิด
ค่ะ
ว้าว เลิศมากเลยค่ะ แล้วน้องพลอยล่ะคะ เกิดที่ไหนคะ
โคราชนครราชสีมาค่ะ
โค โคราช คนอีสาน ว้าว น่ารักมากเลยค่ะน้องเมย์ <laughs> น้องเมย์ยิ้มเหมือน นึกพี่นึกไม่ออกอะอะไรนะ
มิ เหมือนมินเนี่ยม
ไม่
มินเนี่ยน
เนียน
ไม่ใช่ พี่นึกไม่ออกอะแต่มันเหมือนดาราใครสักคนหนึ่งที่จำไม่ได้อ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ <laughs> เป็นรักยิ้มอย่างนี้เลยอ่ะ
ใคร
อันนี้จะไปหาคนคุยต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็พวกหนูก็จะไปรับเอ่มพ่อกับแม่ที่สนามบินสักพักค่ะ
แม่
อ๋อพ่อกับแม่บินมาจากไหนอ่ะ
ไหนฟัง
จากไทย
จากไทย
ใช่
อ๋อพ่อแม่น้องพลอย
ใช่
เอาแล้วน้องพลอยอยู่ที่นี่กับใครคะ
อยู่คนเดียว
พูดจริงปะ
ไม่อยู่คนเดียวแค่สามอาทิตย์แล้วพ่อแม่พ่อแม่ไปเที่ยวไทยไง
อ๋อปกติพ่อแม่ก็อยู่ไทยแต่ว่าพ่อแม่กลับไปเที่ยวไทย
Yes.
อ่าตกใจหมด
Oh, <laughs> sorry for misunderstood.
โอเคค่ะวันนี้พี่ได้รู้จักคนไทยที่อยู่ในเบลเอ้ยเบลอีกแล้วจะไปเบลเยียมอย่างเดียวเลยอะ
เอ๊ะใครอยู่เบลเยียม
ติด ติดจัดเลยอะเยอรมนีเออมันยอยักษ์เหมือนกันไงเยี่ยมกับเยอรมันยินดีที่รู้จักค่ะน้องเมย์และน้องพลอย คนไทย live in เยอรมนีและถ้าจะอยู่ยาวกันด้วย
ค่ะ
เป็นเกียรติมากที่พี่ได้คุยนะคะเดี๋ยวพี่ตัด
เป็นเกียรติมาก เจอ
เดี๋ยวพี่
Little Kid
อะไรนะ
เป็นเกียรติมากที่ได้เจอ Little Kitten มา
เป็นเกียรติของพี่เหมือนกันค่ะน้องเป็น secret ของพี่เลยค่ะ
Secret ที่ไม่มีใครอยากได้
เชื่อพี่เถอะคนดูไม่ไปไหนเลยค่ะตอนนี้
เพราะคน
ไอ จี เปิดวาร์ปได้นะคะทั้งคู่เลย
อ่ะได้ค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องพลอยขอบคุณค่ะน้องเมย์น้องพลอยนะคะอ่ะนี่คือคำอวยพรจากพี่นะคะแต่ไม่รู้ว่าต้องอวยพรไหมน้องดูเก่งกันมากเลยอะน้องพูดได้กี่ภาษากันอะ
อ่ะ
หนูอ่ะ
มึงก่อนมึงก่อน
อ่ะหนูพูดภาษาเยอรมันภาษาไทยภาษาอีสานภาษาอังกฤษแล้วก็ตอนนี้หนูกำลังกำลังเรียนภาษาสเปนค่ะ
ไป
เลิศมากน้องพลอยค่ะ
หนูพูดเยอรมันไทย English and อีสานเหมือนกันแล้วก็หนูเรียนภาษาฝรั่งเศสมาบ้าง
อ่า มีแต่คนมีความสามารถทั้งนั้นเลยพี่ไม่รู้พี่ต้องอวยพรอะไรแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าน้องอวยพรพี่แทนดีกว่าค่ะ
ขอให้ยอดพี่พุ่งๆนะคะ
ขอให้ engage เข้านะคะ
<laughs> พุ่งพุ่งแน่นอนค่ะสุดยอดเลยค่ะที่เจอน้องๆไปก็ happy แล้วค่ะจริงๆมากค่ะ
เช่นกันค่ะ
อ่าโอเคค่ะอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วกันน้องพลอยนะคะน้องพลอยก็ลองปึกลองแบบคบหาดูใจกันไปก่อนแล้วกันนะคะอ่าแล้วก็แบบก็
อ๋อดูใจ
อาจจะต้องแบบนิดนึงเพราะว่า พี่ไม่รู้หรอกนะมันยังไงอะไรยังไงแต่ว่าผู้ชายก็ต้องดูดีๆหน่อยนะคะ ใช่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 
ค่ะ ไม่รีบหรอกหนูคบสักห้าปีแล้วค่อยเจอกันชีวิตจริง
โอ้ห้าปีเลยเหรอ ห้าปีอันนั้นก็สงสารผู้ชายเหมือนกันนะคะเนี่ย
พอดีหนูไม่ไว้ใจผู้ชายบนโลกนี้ค่ะต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน
ดีแล้วค่ะน้องพลอยดีแล้วค่ะดีมากเลยรู้จักแบบ safe อะไรอย่างนี้น่ารักมากค่ะ เราสวยแล้วตอนเราต้องเลิศค่ะน้องพลอย
แน่นอนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครเอา
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเลิศไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโสดยาว
ได้ค่ะต้องบอกโอ้ยอินนี่อีโก้สูงอ่ะ
<laughs> ว้าวน้องเมย์ล่ะคะอยากมีแฟนไหม
หนูก็อ่ะตอนนี้หนูยังไม่อยากมีแค่แค่แบบคนคุยก็พอตอนเนี้ย
อ่านะคะก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะแบบพี่นะคะ
ค่ะเออ
<laughs> ขอให้เจอคนดีๆแบบพี่นะคะแบบขยันขยันแบบพี่ที่แบบสุภาพบุรุษแบบพี่นะคะทั้งคู่เลย
สาธุ ค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะโอเคแล้วก็ขอแบบให้แบบอันนี้เพิ่งอายุสิบหกเนาะก็ยังต้องแบบอีกยาวไกลเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับมหาลัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็ถ้าแบบมาเที่ยวประเทศไทยแวะมาแบบในกรุงเทพหรือปทุมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สามารถแบบ
ลาดกระบัง
อะไรนะ
ลาดกระบัง
ใช่ลาดกระบังมาทำอะไรคะน้องพลอย
เออมันอยู่ใกล้สนามบินค่ะก็เลยต้องแบบ
อ๋อ อ๋อใช่สุวรรณภูมิอะนะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าใช่พี่ก็อยู่แถวนั้นเหมือนกันค่ะเอาไว้
โอ้
เอาไว้แลเอาไว้
โอ้
landing เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ไปรอรับเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาไว้มาถ่ายคลิปด้วยกันโกโปโกโป
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ อ
เสาร์ลงไปเลยหนูแต่งแต่หนูแต่งไดโนเสาร์ลงไปรอเลยรอโกโป
<laughs> อะไรนะคะ ไดโนเสาร์ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไปซื้อสไปเดอร์แมนมาเลยค่ะรอบนี้ <laughs> เลิศมากค่ะยินดีมากเลยค่ะยินดีมากเลยค่ะกับน้องทั้งสองคนนะคะไว้มีโอกาสเอาไว้
ค่ะ
talking กันใหม่นะคะมีอะไรก็สามารถ inbox มาได้เสมอบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ บาย ค่ะ
ว้าว